สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำเป็นชุดโซฟานะคะ ที่เรียกได้ว่าชุดใหญ่จัดเต็มมากๆนะคะ แถมยังเข้าชุดแล้วก็ดีไซน์ดูโดดเด่น แล้วก็มีความเป็น modern luxury ด้วย จะมีชุดไหนกันบ้างราคายังไงฟังก์ชันยังไง วันนี้เราไปดูกันค่ะ โดยชุดแรกนะคะจะชื่อรุ่นว่า Flora ค่ะ เป็นชุดโซฟาที่มีขนาดที่นั่งอยู่ 3 ที่นั่ง 1 ตัว แล้วก็แบบ 1 ที่นั่งให้ 2 ตัวนะคะ โดยขนาด 3 ที่นั่งเนี่ยจะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่2เมตร15 เซนค่ะ แล้วก็ในส่วนของ 1 ที่นั่งจะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่1เมตร25 เซน โดยตัวเบาะจะเป็นแบบ Pocket Spring ที่รองรับส่วนเว้าโค้ง แล้วก็มีระบายอากาศได้ดี แถมยังไม่ยุบตัวอีกด้วย ซึ่งการตกแต่งก็จะตกแต่งด้วยสแตนเลสสีทองเกรด 304 ที่สวยงามสุดๆ โดยชุดนี้นะคะทั้งหมดเนี่ยราคาอยู่ที่ 49,900 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนถัดมาจะเป็นชื่อรุ่นว่าเซอร์เบียนะคะ เป็นชุดโซฟาแบบ 3 ที่นั่งแล้วก็ 1 ที่นั่งเหมือนกัน โดยขนาด 3 ที่นั่งจะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่2เมตร5เซนค่ะ แล้วก็ 1 ที่นั่งจะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่1เมตร22เซน โครงสร้างจะเป็นไม้เนื้อแข็งที่แข็งแรงแล้วก็รองรับน้ำหนักได้ดี ส่วนตัวเบาะก็จะหุ้มด้วยผ้าฮอลแลนด์นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสแตนเลสสีทองเกรด 304 ที่ปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงค่ะ โดยชุดนี้นะคะมาในราคาเพียง 45,900 บาทเท่านั้น ส่วนชุดนี้นะคะถัดมาเนี่ยใครชอบสไตล์แบบ luxury สุดๆต้องรุ่นนี้เลยค่ะ ชื่อรุ่นว่าเวียงนา เป็นโซฟาที่มีขนาด 3 ที่นั่งนะคะ กับ 1 ที่นั่งให้พร้อมเช่นเดียวกัน ขนาด 3 ที่นั่งเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่2เมตร5เซน แล้วก็ 1 ที่นั่งขนาดหน้ากว้างอยู่ที่1เมตร22เซนค่ะ โครงสร้างเป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดนะคะ ที่แข็งแรงปลอดภัย ส่วนตัวขาจะเป็นสแตนเลสสีทอง ตกแต่งด้วยตัวลายเวอร์ซาเช่ แล้วตัวเบาะก็จะบุด้วยผ้ากำมะหยี่ แบบลอนสวยดู luxury สุดๆ สวยๆแบบนี้นะคะ แต่มาในราคาทั้งชุดเพียง 42,900 บาทเท่านั้น และแถมหมอนให้ด้วยอีก 7 ใบเลยค่ะแต่ถ้าใครอยากได้ชุดโซฟาที่มาพร้อมทั้งชุดแบบ luxu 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 นะคะ ก็ต้องรุ่นวอชิงตันค่ะ ที่มีโซฟาแบบในชุดนะคะ คือ 3 ที่นั่งแล้วก็ 1 ที่นั่ง ขนาด 3 ที่นั่งนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่2เมตร50เซนและ 1 ที่นั่งอยู่ที่ 80 เซนค่ะ โดยการตัดเย็บจะเป็นการตัดเย็บที่สวยงามดู modern luxu และมีหมอนนะคะที่ตกแต่งตัดเย็บด้วยริบบิ้นสีทองให้ด้วย ชุดนี้สวยมากๆนะคะ แต่มาในราคาเพียง 45,900 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ชุดโซฟานะคะ ที่มาในราคาย่อมเยา แล้วก็ดูสวยโดดเด่นต้องรุ่นนี้เลยค่ะ กับชื่อรุ่นว่ามาโค ที่มีโซฟาขนาด 3 ที่นั่งกับ 1 ที่นั่งให้ภายในเซตเช่นเดียวกัน โดยขนาดหน้ากว้างนะคะอยู่ที่1เมตร93 เซนค่ะ แล้วก็ตัวโครงสร้างนะคะเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดี แล้วตัวเบาะก็จะเป็นแบบเบาะ Pocket Spring ที่หุ้มด้วยหนัง PD ส่วนด้านข้างนะคะก็จะตกแต่งด้วยลายไม้สุดวินเทจที่สวยงามสุดๆ ทั้งชุดนี้นะคะมาในราคาเพียง 18,900 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นชุดที่พลอย recommend สุดๆเลย ใครที่อยากหาชุดโซฟาสวยๆแบบเข้าชุดเข้าเซตนะคะ ก็แนะนำพวกชุดพวกนี้เลยนะคะ แต่จริงๆแล้วทางร้านของเรามีชุดโซฟาอีกเยอะมากๆนะคะ ที่พลอยแนะนำมาคือส่วนน้อยเท่านั้นค่ะ ใครที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักมาที่แชทที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มีทางเพจของทาง Facebook ด้วยนะคะ ทางร้านของเราเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ มีหน้าร้านนะคะ ตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่นะคะ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ 54 ถนนสาธุประดิษฐ์นะคะ แถวพระราม 3 กรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีนะคะ ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลด้วยนะคะ ในระยะไม่เกิน 40 กิโลเมตรจากทางร้านค่ะ แต่ในส่วนของต่างจังหวัดจะมีค่าจัดส่ง ซึ่งแต่ละจังหวัดค่าจัดส่งไม่เท่ากันยังไงลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้ค่ะ แล้วก็ยังไงวันนี้พลอยต้องไปแล้วนะคะ ใครอยากดูเพิ่มเติมหรือสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ของทางร้านด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาด furniture ใหม่ๆสวยๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆค่ะ ยังไงวันนี้ไปแล้ว แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย